มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยใบแท้แอสมิสเตอร์บอลอาจารย์โกยบ้านไร่ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินในวันอังคารที่ 27 สิงหาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กมาปังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าต่อด้วยแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลเนาะจ้าตกท้ายด้วยแนวทางของลุงไก่เด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นเนาะจ้านั่นก็คือหลัก6เนาะจ้าให้เขาตัวเด่น2ตัวบนเนาะจ้าหลัก6เลขออก8 6 7เนาะจ้าก็ให้เขาหลัก6เนาะพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1 กันยายน 2567 กันต่อเลยจ้าซึ่งอาจารย์โกยบ้านไร่ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้าซึ่งรัฐบาลไทยงวด1กันยายนเพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่0กับ5เด้อพี่น้องเด้อเด่นบน0กับ5จ้ะสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้ะ0กับ5ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ10 30 60 80 15 35 65และ85จ้ะต่อโดยชุด3โต030 130และ985จ้ะ วง2โตเน้นๆไปที่30 80 35และ85เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้เด่นล่างไปที่4กับ9เนาะจ้ะล่าง เด่น4กับ9ชุด2ตัวก็คือ24 54 64 47 19 49 69และ89จ้ะ วงให้เน้นๆ2โต4หางนั่นก็คือ47 49 69และ89เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเด่นบนเนาะจ้ะนั่นก็คือหลัก6ก็ลองตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแอดมินเอามาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลกันต่อเด้อจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16 สิงหาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขวิ่งหลัก2แล้วจ้ะ ซึ่งเกิดให้เขาหลัก2 2ตัวล่างพี่น้องงวดที่ผ่านมา2ตัวล่างออก28แล้วจ้ะเพิ่นให้เขาเลขวิ่งหลัก2เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ 1 กันยายน 2567 กันต่อเลยจ้ะ ซึ่งแอสมิสเตอร์บอลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้ชุด3ตัวที่เพิ่นให้ก็คือ 647 747 847 646 746 และ 846 จ้ะ เน้นให้3ตัว2หางก็คือ 647 กับ 847เด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งไปที่หลัก7นะจ้ะสายวิ่งสายรูดมักจัดไปเด้อจ้ะหลัก7ชุด2ตัวที่ให้ก็คือ 72 73 47 07 62 63 46 และ 06 จ้ะเน้นให้2หางก็คือ 47 กับ 46เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้เนาะจ้ะซึ่งก็ลงให้ในวันที่ 25 สิงหาคมจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของลุงไก่กันต่อเลยจากขนมไทย 1 กันยายน 2567 ซึ่งเพิ่นก็ ให้วิ่งรูดไปที่89ได้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด89จ้ะจุด2ตัวก็คือ 80 85 90 95 580 089 และ 509 จ้าแนวทางขนมไทยลุงไก่ได้พี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะจ้าซึ่งก็ให้เขาตัวเด่นหลัก6แล้วก็แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลก็ให้เขาเลขวิ่งหลัก2จ้าแนวทางลุงไก่แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเลยจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องผู้สุขคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้อง ไปสนิทก่อนนะจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า